งั้นขอเช็ดข้างนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอ้โหปาดเยอะมาก ไม่ปกปิดขนาดนั้น ไม่ได้ปกปิดมันยังเห็นเส้นเลือดยังเห็นอะไรอยู่เลยอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Tp Anyone นะจ๊ะ วันนี้ก็คือจะไม่ได้มาแต่งหน้าจะไม่ได้มาทำอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราจะมารีวิวแป้งของ Zhe Cosmetics นะจ๊ะ คือคลิปก่อนหน้านี้คือเพิ่งทำรีวิวของลิปชีไปแล้วเนาะ ต่อมาคลิปนี้ก็คือจะมารีวิวแป้งของชีกันบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือหน้าโล้นมาก หน้าโล้นไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะ ก็คือใส่แว่น เป็นเด็กเนิร์ดมาเลย เป็นเด็กเนิร์ดมาแต่ไกลเลย กิ๊บติดผมก็อลังไหม ก็อลังแม่ ไม่อลังไม่ได้แล้วแหละ ติดมาซะน่ารักขนาดนี้ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเสียงพึ่งตอนนี้ก็คือแหบแล้วก็แห้งมาก เพราะว่าเมื่อคืนน่ะพึ่ง นอนเปิดแอร์เนาะ สภาพมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ไปรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะ นั่งอย่างนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรหรอก ไป อันนี้ก็จะเป็นเบอร์4เบอร์ของพี่ตูนนะจ๊ะ เป็นเบอร์4เลยนะ เพราะว่าพึ่งอะผิวเข้มมากๆเลย ก็จะให้พึ่งใช้เบอร์1กับเบอร์2ก็อะไรอยู่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าลอยมาเป็นแบงค์พันเลยทีนี้ แก้ยากนะจ๊ะ แก้ยากนะ <laughs> พึ่งมีอะไรจะสารภาพก็คือพึ่งก็แอบแกะไปเรียบร้อยแล้ว เพราะทนแรงกดดันตัวเองไม่ไหวนะจ๊ะ แพ็กเกจเขาก็หรูหราอยู่นะ โอ้สะท้อนแสงมาแต่ไกลเลย โอ้โห ก็คือเพิ่งชอบแพ็กเกจลิปของเขามาก อันนี้จะไปรอดพ้นได้ไงล่ะจ๊ะ แพ็กเกจสวยมาก ว้าว โอเค โอเค พอแค่นี้หยุดกันแค่นี้เรื่องแพคเกจจิ้งเนาะ เรามาเปิดข้างในกันดีกว่า ข้างในก็จะแบบนี้นะจ๊ะ กระจกเขาแบบ สุดยอดจริงๆเลยทุกคน คือเลิกทำเสียงนี้ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> คือกระจกเขาอะมันจะมีแผ่นฟิล์มนะ ซึ่งเพิ่งก็แกะออกไปหมดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทนไม่ไหวจริงๆ อยากรู้ว่ากระจกเขาจะใสกิ้งแค่ไหน แล้วก็ส่วนของเนื้อแป้งนะจ๊ะ กลับด้านดีกว่าเนาะ อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะขาวกว่าหน้าไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรามาดูเนื้อกันนะ ไม่รู้กล้องจะโฟกัสไหม กล้องโฟกัสแป้งนะ แต่ตัวกูนี่ดำดำมากเลยข้างหลัง เนื้อแป้งก็คือ ดีไม่ไหว ไม่กระด้างเลยนะทุกคน เอาจริงๆปะอย่างนี้ต้องสวอตแล้วทุกคน คือเพิ่งต้องถอดแว่นปะ ก็ต้องถอดแว่นแล้วเนาะ สวอตกันดีกว่า เฮียสุดยอดอยู่นะก็สุดยอดอยู่นะ มาดูข้างล่างกันดีกว่าในตลับก็คือจะมี3ชั้นนะมีกระจกชั้นแป้งนะจ๊ะแล้วก็มีพับนะซึ่งพับตัวเนี้ย คือเป็นพับใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาผลิตพับมาเป็นพับธรรมดาซึ่งมันทำให้แป้งตัวเนี้ย ข้างบนอ่ะมันด้านมากเขาก็เลยแบบ ผลิตมาใหม่เป็นพับตัวนี้นะจ๊ะปังไม่ไหวจริงๆทุกคนข้างหน้าดูดีนะแต่ข้างหลังแบบ แอบใช้ไปแล้วอะฮะขอโทษที่มารีวิวทีหลังนะจ๊ะไม่ใช่อะไรหรอกก่อนหน้านี้คือคลิปหายไปทั้งคลิปเลยต้องอัดใหม่กล่องของชีอะคือทิ้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วข้างล่างก็จะเป็นรูระบายข้างในนะเป็นรูระบายอย่างนี้ได้ แล้วแบบสติกเกอร์ก็ปิดอยู่ข้างหลังไม่เป็นไรเนาะใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก จบนะจ๊ะเดี๋ยวพึ่งขอไปอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนเดี๋ยวมารีวิวแน่นอนครั้งนี้เพิ่งจะรีวิวข้อดีข้อเสียของแป้งเอาแบบหมดเปลือก ปอกเปลือกลอกให้หมดเลยทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันนะเจอแน่ๆเจอแน่ๆเลยไปตอนนี้คือล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็หน้าโล้นอยู่ทุกคนตอนนี้คือเพิ่งยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะขอทาครีมทาอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปใส่เนาะ ตามนั้นแหละใช้ตัวเดิมอะที่ใช้คลิปที่แล้วเลยเป็นซิก้าอะโลเวล่าเจลนะตัวนี้ดีนะเพิ่งใช้มันแบบดูชุ่มชื้นดีอะยังทาไม่เสร็จอีกโอ้ สำหรับใครที่อยากให้พึ่งแต่งหน้าลุคอะไรก็คือคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะเพราะพึ่งแบบอยากใช้แปรงใหม่มากตอนนี้พึ่งซื้อแปรงมาใหม่คันมือมากทุกคน <laughs> เดี๋ยวพึ่งขอไปทาครีมแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ให้เรียบร้อยก่อนนะมาเจอกัน อีกสักแป๊บนึงนะจ๊ะรอหน่อยนะเดี๋ยวมา เสร็จแล้วนะคะกับการบำรุงหน้าเนาะถึงเราจะมารีวิวแป้งไงแต่เราก็ต้องใช้รองพื้นนะคะเพราะว่าพึ่ง จุดด่างดำเยอะมากแต่ว่าพึ่งจะลงรองพื้นให้ครึ่งหน้าก่อนนะคะข้างนี้ลงรองพื้นกับข้างนี้ที่ไม่ลงรองพื้นนะคะสำหรับรองพื้นที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น L'Oreal 2 Matte เหมือนเดิมนะซึ่งพึ่งก็ใช้ทุก EP แล้วก็ทุกครั้งที่แต่งหน้าเนาะเพราะว่ามันจะได้ finish look ที่แบบเป็นผิวอยู่นะซึ่งมันเหมาะกับการรีวิวแป้งทุกชนิดเลยขออนุญาตใช้กระจกนะคะเพราะว่าถ้ามองกล้องคือพึ่งไม่ถนัดจริงๆ ลงผิดอะ <laughs> ขอเปลี่ยนนะคะ เป็นข้างนี้ลงแล้วก็ข้างนี้ไม่ลงนะคะ เพราะว่าลงผิดไปแล้ว ก่อนหน้านี้คือบอกว่าข้างนี้ลงใช่ไหมคะ แต่ว่าเพิ่งลงข้างนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ฉันผิดอะไร เฮ้อก็เพิ่งลงไปหมดแล้วอะ แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เสียดายรองพื้นนะ แต่บอกกับทุกคนแล้วว่าจะลงครึ่งหน้านะ งั้นขอใช้ข้างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สีกล้องกับสีจริงๆมันไม่เหมือนกันนะทุกคน เห็นได้ชัดเลยนะ ข้างที่ลงรองพื้นกับข้างที่ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ คือเพิ่งแบบเป็นคนที่หน้าผากอะ สีแบบสีรองพื้นกับแก้มนี่คือตรงกันเลยนะ สีหน้าผากคือฉันรับไม่ได้จริงๆ หรือว่าฉันตากแดดเยอะไปทุกคน ต้องลงคอนซีลเลอร์นะ ไม่ลงไม่ได้จริงๆ ของ Maybelline Fit Me เบอร์ 40 นะจ๊ะ หรือ 40 ก็ได้นะ แล้วแต่ใครจะเรียก ใต้ตาก็ดำมาก นี่ก็คือครึ่งหน้านะคะ ตอนแรกบอกว่าจะลงฝั่งนี้ แต่พลาดลงฝั่งนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้เลยเนาะ เราจะมาทดสอบแป้งนะคะ ว่าจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง ทั้งวันเนี่ยคือเพิ่งจะออกแดดไปนู่นไปนี่ไปนั่น ซึ่งทุกคนก็รู้เนาะว่าแดดประเทศไทยเนี่ยมัน very good มาก และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันนะคะ จะใช้พับของเขาเลยนะ ขออนุญาตปาดอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหปาดเยอะมาก มันยังเห็นอยู่เลยอะทุกคน แสดงว่าถ้าเกิดพึ่งผิวแบบเนี้ย ถ้าไม่ใช้รองพื้นอะใช้แป้งอย่างเดียวคือน่าจะไม่ปกปิดขนาดนั้น ถ้าไม่ลงรองพื้นอะมันสามารถทาไปมหาลัยแล้วก็ไปเรียนได้เลยนะ เพราะว่ามันดูดิ มันไม่ได้ปกปิด มันยังเห็นเส้นเลือดยังเห็นอะไรอยู่เลยอะเรามาลงฝั่งที่มีรองพื้นกันเลยนะจ๊ะ เห็นความแตกต่างไหมทุกคน ข้างนี้คือยังมีเส้นเลือดแต่ข้างนี้คือผิวสวยมาก เนี่ยดูดิ แสดงว่ามันเหมาะกับการแบบใช้รองพื้นหรือเปล่า และด้วยความที่รองพื้นน่ะ มันมีความโกลหรืออะไรอย่างเงี้ย พอใช้แป้งนี้มันได้ผิวที่สวยมากจริงๆ ถือว่าเพิ่งประทับใจนะ ก็โอเคนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่แต่งตาหนักหรอกนะ แต่ว่าแบบสงสัยมือหนักละมั้ง ก็โอเคนะ มันดูเป็นผิวเดียว แล้วก็โกลมาก แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่งต้องออกไปข้างนอกไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเพิ่งกลับมานะคะ
1 hour later.
นี่ก็เป็นเวลา4 โมงนะคะ แต่ว่ายังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเนาะ หน้ายังเนียนเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ต่อไปหน้ามันจะมันมากกว่านี้ไหม หรือตกร่องไหม แต่ตอนนี้โดยรวมกำลังโอเคนะ ผิวยังโอเคอยู่ ยังไม่แบบ มันยังไม่อะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ถึงห้องตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ คือออกไปกินข้าวแป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตมัดผมนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะ เพราะว่ามันไม่สะดวกจริงๆ คือซื้อน้ำกลับมากินที่ห้องนะ ข้างนอกก็คือร้อนไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมก็ ก็คือตอนแรกกะว่าจะกินที่ร้านแต่คือไม่ไหวอะคืออากาศมันร้อนมากก็เลยกลับมาอย่างเงี้ยแหละ จะได้กินไหมเนี่ยชาตินี้ กินบ้าง เป็นคนที่ชอบกินมิ้นท์โกโก้มากนะ เพราะมันอร่อยมากจริงๆ <laughs> นี่คือยังไม่ได้เติมแป้งยังไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่าจะลองทดสอบดูประสิทธิภาพนะว่ามันจะแมทได้นานเท่าไหร่ แล้วก็หน้ามันจะมันไหม ตอนนี้คือหน้ายังไม่มันนะ แต่ที่เงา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 อย่างเงี้ย เพราะเป็นคนปัดไฮไลท์หนักมาก เดี๋ยวละ ทำไมอะมองกล้อง มองกล้องเลย เดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มจะมาอัปเดตอีกทีเนาะสำหรับตอนนี้นะคะเพิ่งก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขออภัยนะคะถ้าเกิดเสียงกล้องไป เพราะว่าเพิ่งอยู่ในห้องน้ำนะตอนนี้คือแสงไฟอะมันโอเคกว่าเนาะมันจะได้เห็นชัดๆกันไปเลยว่าผลลัพธ์มันยังไงนะคะ ผลสรุปนะคะก็คือว่าตอนนี้แป้งอะมันหายไปแล้วตรงส่วนทีโซนหรือจมูกเนาะเพราะเพิ่งเป็นคนหน้ามันนะคะ ใต้ตาก็แอบตกร่องนิดหน่อยเนาะเรามาทดสอบความมันกัน นี่ก็คือความมันทั้งหมดที่เพิ่งได้ซับมานะ ทั้งรองพื้นทั้งแป้งนะคะ แอบหลุดมากับกระดาษซับมันนะ โดยรวมแล้วคือให้ finish look ที่ผิวคือสวยมากๆนะคะทุกคน สรุปเลยนะคะ ทั้งข้อดีข้อเสียของแป้งชีนะ ข้อดีก็คือมันทำให้ผิวสวยมาก ปกปิดดีมาก แล้วก็มีความตกร่องน้อยมาก โดยรวมแล้วคือเพิ่งชอบนะ เพิ่งชอบแป้งแบบนี้มาก ส่วนข้อเสียนะคะ แป้งชีก็คือต้องใช้กับรองพื้นนะ มันถึงจะได้ finish look ที่สวยแล้วก็ดูเป็นงานผิวมากขึ้นนะ ถ้าเกิดไม่ใช้กับรองพื้นนะ มันจะไม่ปกปิดไม่อะไรเลยนะ แต่โดยรวมแล้วคือชอบค่ะ ดีมากสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตแวะมาแป๊บหนึ่งจริงๆ แป๊บจริง ๆนะคะ ขออนุญาตหน้าสดนะ เพราะว่าตอนนี้ล้างหน้าแล้วสนใจแป้งชีนะคะ สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ไปซื้อได้ที่บิวเทรียมทุกสาขานะคะ มีทุกสาขาเลย แล้วก็มีทุกสีเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปซื้อแป้งชีนะคะ